สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ช่วงนี้แม่วาก็จะมาแจ้งว่าค่อนข้างที่จะยุ่งๆนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ายุ่งกับการเก็บของขึ้นที่สูง แล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หน้าหน้าฝน แล้วบ้านแม่วาก็มีปัญหาทุกครั้งเลยนะคะ พอเวลาช่วงเข้าหน้าฝนก็ต้องต่อเติมนะคะ ต่อเติมผ้าใบกันฝน ก็สองวันมานี้ก็ยุ่งๆนะคะ ตาทำตามอัตภาพไปก่อนนะคะ เพราะว่าแม่วาก็ไม่ได้ยึดติดอะไรมากมาย ก็ช่วยช่วยกันทำเองนะคะ ไม่ได้จ้างช่างซ่อมแซมผ้าใบที่มันขาดนะคะ ของเก่า ก็ตามสภาพนะคะ เอาให้พออยู่ได้ก่อนนะคะ แม่วาก็เริ่มนะคะ เริ่มกักตุนอาหาร เพราะว่าข่าวออกมาแจ้งเตือนแล้วนะคะ เป็นข่าวแพร่กระจายเลยตอนนี้ ทุกช่องข่าวก็ออกนะคะ ของข่าวก็ออกแจ้งเตือนมาแล้วก็เกี่ยวกับข่าวการเมือง เอ่อ ข่าวท้องถิ่นนะคะ ข่าวท้องถิ่นเขาก็แจ้งเตือนว่าให้กักตุนอาหารนะคะ เตรียมอาหารแห้งเอาไว้เพื่อเกิดอะไรปุบปับนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทางเหนือ ทางเหนือก็คือทางเหนือของเมืองกาญนะคะ เขาจะอยู่ในละแวกไทรโยคทางสังขะทางนู้นนะคะ เขาจะเรียกเป็นภาษาเมืองกาญเขาจะเรียกเป็นทางเหนือนะคะ ช่วงนั้นก็คือน้ำท่วมหมดแล้ว เขาเป็นที่ราบสูง ตรงนั้นเป็นที่สูง ตอนขนาดนี้นะคะ เขาก็ท่วม ท่วมไปหมดแล้ว ทางนู้นก็เลยต้องระบายน้ำนะคะ ระบายน้ำลงเขื่อน ซึ่งเขาก็จะมาประจบอยู่ที่เขื่อนท่าม่วง จากเขื่อนท่าม่วงมาที่บ้านแม่วาก็ไม่ไกลกันมากนะคะ แล้วตอนนี้น้ำนี่แดงเลยนะคะ ที่เขื่อนแล้วก็เอ่อล้นเยอะแยะมากมายเลย ก็เร่งระบายลงนะคะ ลงระบายลงที่ราบต่ำ ก็ไม่รู้ว่าจะระบายทันไหมนะคะ ข่าวก็ออกมาแจ้งเตือนเป็นที่ตอนนี้นะคะ เขาก็เริ่มฮือฮากัน ก็เริ่มมีซื้อสินค้าอาหารแห้งนะคะ กักตุนกัน แม่วาก็กันไว้นะคะ กันไว้ดีกว่าแก้ สิ่งไหนที่เก็บขึ้นที่สูงได้แม่วาก็จะทยอยเอาขึ้นที่สูงนะคะ ขึ้นชั้นสองไป แล้วก็เริ่มมีกักตุนนะคะ อาหารเม็ดไว้ให้กับเด็กๆ อาหารเม็ด ทรายแมว อาหารเปียก และที่ขาดไม่ได้ก็คือนมนะคะ นม นมของเด็กๆ เพราะว่า แก๊งสามสี่กุมารนี่เขายังไม่อดนมนะคะ ก็ต้องกักตุนกันเอาไว้ก่อน แล้วก็มีอาหารแห้ง ก็มีข้าวสาร มาม่า ปลากระป๋อง แล้วก็ไข่ แล้วก็พวกน้ำนะคะ แม่วาก็กักตุนเอาไว้เพื่อเกิดอะไรขึ้นมาปุบปับก็จะได้ไม่ต้องอดนะคะ อย่างน้อยก็ยังมีอาหารสำรองไว้ แล้วก็จะมีพวก power bank นะคะ จะเตรียมเอาไว้ พวกไฟนะคะ เตรียมเอาไว้ เพราะว่าเราอยู่แบบนี้ถ้ามันปุบปับอะไรมา ถ้าเราไม่เตรียมไว้เลย ไม่สำรองไว้เลยก็คงจะลำบากนะคะ แม่วาเองก็ไม่เท่าไรดูเด็กๆตาดำๆนะคะ ดูน้องดวงดีเขามองนะคะ ก็ต้องเตรียมเอาไว้นะคะ เพราะว่ากันไว้ดีกว่าแก้แย่แล้วเดี๋ยวมันจะแก้ไม่ทันนะคะ ของเด็กๆแม่วาก็เตรียมเอาไว้ครบพร้อมนะคะ อาหารเม็ดทรายแมว ก็เริ่มเอาไว้ที่สูงนะคะ ทยอยทยอยไป เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันมาปุบปับหรืออะไรปุบปับมานี่เดี๋ยวคนเดียวนะคะไม่ทัน แม่วาก็ต้องเตรียมการเอาไว้นะคะ ตอนนี้ไหนจะซ่อมบ้านซ่อมหลังคาหลังบ้านนะคะ เพราะว่าผ้าใบอันเก่าอ่ะ มันขาดหมดแล้วนะคะ แม่วาก็ต้องคอยเปลี่ยน สองวันมานี้ก็จะค่อนข้างยุ่งนะคะ เปลี่ยนนี่ก็คือมันก็ยังกันฟ้ากันฝนได้ มันเป็นช่วงข้างหลังบ้านนะคะ ข้างหลังบ้านก็เราก็ต้องกันเอาไว้ พอเราฝนตกแรงๆ มันจะได้ไม่สาดเข้ามาในโดนตัวหลังบ้านนะคะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวหลังบ้านก็ออกไปไม่ได้ ผุหมดเลยนะคะ ประตูจะโดนประตู ก็ทยอยทำมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ผ้าใบก็ทำกันเอง ไม่ได้จ้างช่างนะคะ <laughs> ไม่มีเงินจ้างช่าง เราก็ทำเองนะคะ ตามอัตภาพแม่วาก็ไม่ค่อยยึดติดอะไรหรูหรามากมายอยู่แล้วนะคะ ปกติแล้วก็มีอะไรก็ทำอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้ไปหวือหวาอะไร มีซื้อของที่ตัวเองพอจะซื้อแล้วก็เอามาทำได้ ก็ทำไปก่อนใช้ไปก่อนนะคะ นี่ก็คือพวกอาหารแห้งนะคะ ที่แม่วาก็ทยอยไปซื้อกักตุนเอาไว้นะคะ เอาไว้กินเพื่อเกิดอะไรปุบปับขึ้นมา อย่างน้อยก็คงจะสำรองได้เยอะ ลูกๆก็ไม่อดนะคะ ไม่อดแม่วากักตุนอาหารเม็ดไว้แล้ว แล้วก็นี่นะคะ นมขาดไม่ได้เลย นมของแก๊งสามกุมาร ถ้าไม่มีนมใส่ขวดนมให้กินนี่เป็นเรื่องเลยนะคะ เด็กๆมันยังติดขวดนมกันอยู่ ช่วงนี้นะคะ หน้าฝนบางพื้นที่นะคะ หลายๆจังหวัดก็เกิดน้ำท่วมกันแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ที่กาญจนบุรีบ้านของแม่วาเองก็ท่วมเหมือนกันนะคะ ทางเหนือ ทางเหนือทางไซโยก ทางสังขะท่วมถึงเอวแล้วค่ะ ตอนนี้เขาก็ประสบปัญหาแล้ว ปัญหาก็คือเขาต้องเร่งระบายน้ำนะคะ พอเร่งระบายน้ำลงมาสู่ที่ราบต่ำก็มากองไว้อยู่ที่เขื่อนบริเวณแถวแถวที่แม่วาอยู่นะคะ เขื่อนท่าม่วง ตอนนี้ก็คือน้ำที่เขื่อนเยอะมากมายนะคะ ต้องเปิดน้ำระบายไปสู่ที่ราบต่ำ ถ้าจะท่วมนะคะ ก็คือท่วมตรงตลาดที่ราบต่ำของก่อนที่จะมาถึงท่าม่วงนะคะ ก่อนจะมาถึงท่าม่วงต้องท่วมอีกหนึ่งตลาดนะคะ ก็คือตลาดท่าเรือก่อนถึงจะมาท่วมที่ตลาดท่าม่วงที่แม่วาอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ใจดีท่านส่งปลานะคะ มาให้กับแม่วาไว้กักตุนนะคะ กลัวน้ำท่วมปุบปับนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ